สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรณิษฐาเฮงบริบูรณ์ วันนี้จะมานำเสนอผลงานและแรงบันดาลใจของโรงเรียนในเครือสารสาสน์เขตการปกครองที่ 8 ดิฉันขอเริ่มจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาครนะคะ นายราชานนท์สิงห์งอยเป็นตัวแทนประเภทเดี่ยวของโรงเรียนค่ะ แรงบันดาลใจมาจากการเป็นคนชอบทำกิจกรรม ชอบการทำงานร่วมกับผู้อื่น และอยากจะสร้างพลังบวกให้กับทุกคน จึงได้ไปทำกิจกรรมด้านอาสาหรือการได้ไปช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่าทำให้เกิดแรงบันดาลใจ สุขใจในการทำความดี และการได้เพิ่มพูนประสบการณ์เรียนรู้ให้ชีวิตของตนเอง จนสามารถทำงานทุกอย่างให้สำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ผลงานที่โดดเด่นก็จะมีได้รับรางวัลเหรียญทองในรายการศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ในการแข่งขันศิลปะสร้างสรรค์ระดับเขต และได้เป็นตัวแทนได้รับรางวัลเหรียญเงินในการแข่งขันศิลปะสร้างสรรค์ระดับชาติ และเป็นตัวแทนช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียนค่ะ คติประจำใจคือ อย่าบอกว่าทำไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลองทำค่ะ ต่อมานะคะเป็นทีม SWSK 2PY ค่ะ เป็นตัวแทนประเภททีมของโรงเรียน แรงบันดาลใจมาจากการที่มองเห็นถึงความสามารถของนักเรียนในโรงเรียน และทางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมมากมาย พวกเราจึงอยากเป็นสื่อกลางที่นำความสามารถของแต่ละคนมาเผยแพร่ พวกเราจึงจัดทำคลิปวิดีโอตามกิจกรรมต่างๆ และเก็บภาพเพื่อบันทึกเป็นความทรงจำว่า ครั้งหนึ่งเคยทำอะไรและมีความสุขมากเพียงใดค่ะ ผลงานที่โดดเด่นนะคะ จะมีปีพศ 2565 และพศ 2566 ได้รับคัดเลือกเป็นสภานักเรียน และปีพศ 2566 ได้รับรางวัลเหรียญทองในรายการภาพยนตร์สั้นค่ะ และ Motion Infographic ระดับเขต แล้วก็ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงในรายการ Motion Infographic ระดับชาติค่ะ แล้วก็ได้เข้าร่วมถ่ายงานกิจกรรมของโรงเรียนทุกรายการเลยค่ะ คติประจำทีมนะคะ ความสำเร็จมีอยู่แล้วแค่ลงมือทำค่ะ โรงเรียนต่อมานะคะ เป็นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสงครามค่ะ นางสาวพรสวรรค์สวัสดี เป็นตัวแทนประเภทเดี่ยวค่ะ แรงบันดาลใจคือการมีจิตศรัทธาในความดีและยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคต จึงทำให้เป็นเยาวชนที่รู้จักรับผิดชอบ มีวินัยในตนเอง มีความสามารถด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้าน STEAM มีความสร้างสรรค์ และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ผลงานที่โดดเด่นนะคะ ปีพศ 2566 ได้รับคัดเลือกเป็นสภานักเรียนในตำแหน่งรองประธาน และได้รับรางวัลเหรียญเงินจากโครงการบูรณาการประเภทประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานสารสาสน์ Project Based Learning ครั้งที่ 2 ค่ะ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชนอย่างต่อเนื่อง คติประจำใจ มีเป้าหมาย มีสติ มีเหตุผลอยู่เสมอค่ะ ต่อมาทีมสารสาสน์ร่วมใจเป็นตัวแทนประเภททีมค่ะ แรงบันดาลใจ สังคมในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีต่างๆ ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ทีมสารสาสน์ร่วมใจจึงได้สร้างทีมที่มีจิตสำนึกที่ดี เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ ด้วยการเป็นผู้ให้ และคอยช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนด้วยความเต็มใจและไม่หวังผลตอบแทนค่ะ ผลงาน มีการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสุขสู่น้องๆ ผ่านกิจกรรมร้องเล่นเล่า ณ โรงเรียนธรรมิกวิทยาอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ และได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนในด้านวิชาการ กีฬา และดนตรี และเป็นสมาชิกสภานักเรียน และทีมสารสาสน์ร่วมใจจะร่วมกันแบ่งปันรอยยิ้ม และสร้างความสุขช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ คติประจำทีม เชื่อมั่นในตนเองและความสามารถของทีม โรงเรียนต่อมานะคะ เป็นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครปฐม นายธีทัศน์ อินทเจียด เป็นตัวแทนประเภทเดี่ยวจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครปฐมค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจจากการทำกิจกรรม ด้านดนตรีมาจากศิลปินที่อยู่บนเวที เพราะตั้งเป้าหมายว่าต้องไปยืนจุดนั้นให้ได้ในอนาคตค่ะ ผลงานที่โดดเด่นคือ การแข่งขันวงดนตรีสู่อาชีพ วงสตริงคอมโบวลัยลงกรณ์ Music Competition ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ครั้งที่ 2 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ครั้งที่ 3 และครั้งที่ 5 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ และได้ไปแข่ง Yamaha Thailand Music Festival ประเภทวงรุ่นไม่เกิน 18 ปี ได้รับรางวัลเหรียญเงินค่ะ แล้วก็ไปแข่งขันดนตรีโรงเรียนในเครือสารสาสน์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 คติประจำใจนะคะ เล่นให้สนุกและสร้างสรรค์ ต่อมาเป็นทีม The Next Gen สารสาสน์วิเทศนครปฐมนะคะ แรงบันดาลใจในการทำงาน คืออยากให้คนทั่วไปได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดา จึงจัดตั้งทีมและทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์ คติประจำทีมคือ เรียนเก่ง กีฬาเด่น เน้นกิจกรรม แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสารสาสน์ Youth Leadership Award 2023 โรงเรียนในเครือสารสาสน์ เขตการปกครองที่ 8 ดิฉันนางสาววรณิษฐาเฮงบริบูรณ์ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ